ตัดต่อแล้วโพสต์ครบจบด้วยแอป TikTok แอปเดียวเลยครับ ไปที่แอป TikTok ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ จิ้มบวกครับ เลือกคลิปที่จะนำมาตัดนะครับ ผมจะขึ้นต้นด้วยคลิปนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็จิ้มตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ดูดีๆนะครับ ตรงนี้นะ จิ้มเข้าไปครับ เพื่อที่เราจะไปทำการตัดต่อนะครับ จึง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 อ่า นี่นะครับ ผมก็ก่อนอื่นผมขอพากย์เสียงทับก่อนนะครับ จิ้มมาที่เสียงนะครับ มาที่การพากย์เสียงนะครับ ผมก็จะพากย์เสียงเลยนะครับ ตัดต่อทำคนตัวเล็กง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ นี่ครับ ผมก็ได้แล้วผมจิ้มเสร็จสิ้นไปนะ อันแรกผมบันทึกเสียงเลยนะ อ่านฟังเสียงนิดนึงครับ นี่ครับ
ตัดต่อทำคนตัวเล็กง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ
อ่านะครับ อันนี้เสร็จปุ๊บนะครับ อันนี้จะขอเร่งความเร็วนิดนึงครับ ปรับความเร็วคลิปมันนิดนึงสักสองเท่าแล้วกัน
ตัดต่อ
มาดูดิ ได้ไหม อ่า นี่ครับ
ตัดต่อทำคนตัวเล็กง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ
นี่ครับ นี้เลยนะ แค่ตรงนี้พอ ประมาณนี้นะครับ แบ่งฉากแล้วก็ลบส่วนท้ายออกไปนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะใส่ข้อความเลยนะครับ ทำตัดต่อ อ่า นี่ครับ ทำ ตัดต่อ ทำคนตัวเล็กครับ อย่างเงี้ย ตัดต่อแล้วก็คนตัวเล็กก็พอ อ่า มันสั้นดี ปั๊บ คน คน คนสิ นี่พิมพ์ผิดไปเรื่อยเลย <laughs> อย่างนี้ครับ เปลี่ยนฟอนต์ เอาฟอนต์ตัวที่เราชอบใจตัวใหญ่ๆหน่อย แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบนะครับ ผมชอบใช้ตัวนี้นะ แล้วก็ให้อ่านออกนะ ตัดต่อทำคนตัวเล็ก นี่ คนตัวเล็กอยู่ตรงนี้ ให้ตัวหนังสือมันออกมาชัดๆหน่อย ใหญ่ๆหน่อย บางทีคนไม่ได้อ่านนะครับไม่ได้ฟังนะ
ตัดต่อทำคนตัวเล็กง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ
อืม โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปที่บวกเลยครับ นี่ครับ มาดูวิดีโอของเรานะ มีวิดีโอตัวไหนบ้างนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ อ่า มาดูตัวนี้ก่อน จึงครับ หนึ่งตัว แล้วก็มันเป็นขั้นตอนการถ่ายทำของเรานะครับ นี่ครับ สองตัวนะครับ ผมจะบันทึกเสียงทับต่อเลยนะ เอามาดูก่อนนะ อันนี้จะไปอยู่ตอนท้ายเลยค่ะ อ๋อ เข้ามาอันเดียวเหรอ อืม จะเข้ามาอันเดียว เดี๋ยวขอเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่า ตัดต่อต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ จิ้มอันนี้มาครับ มา เพิ่มมา อ่า ตามนี้เลยครับ เสร็จแล้วผมจะพากย์เสียงทับต่อนะครับ ในขั้นตอนการถ่ายทำนะครับ เราก็ถ่ายทำมา สองช็อตนะครับ ช็อตแรกก็คือช็อตที่เราไปนั่งทำท่านะครับ แสดงนะครับ และช็อตที่สองก็ไปถ่ายถ้วยกาแฟเปล่าๆ แล้วก็เราต้องคนด้วยนะ เพื่อมีการเคลื่อนไหวสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ไปตัดต่อครับ นี่ แล้วผมก็จิ้มถัดไปครับ เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้นะครับ ผมก็เล่าให้ฟังนะว่าผมทำอะไรบ้าง เดี๋ยวดูความเร็วนิดนึงนะครับ
เพื่อมีการเคลื่อนไหวสักนิ หนึ่งนะครับหลัง
อ่าผมใช้การปรับความเร็วก็แล้วกันอ่ะปรับให้มันสั้นลงนะครับปึ๊บได้ไหม
การถ่าย
อ่าดูครับ
ทำนะครับเราก็ถ่ายทำมา
จึ๊บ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 
สองช็อตนะครับช็อตแรกก็คือช็อตที่เราไปนั่งทำท่านะครับแสดงนะครับและ
อ่าทำท่าแสดงอย่างนี้
ช็อตที่สองก็
นี่ช็อตที่สองครับนี่
ไปถ่ายถ้วยกาแฟเปล่าๆแล้วเราต้องคนด้วยนะเพื่อมีการเคลื่อนไหวสักนิดหนึ่งนะครับหลัง
อ่าก็เพิ่มความเร็วเหมือนกันครับตัวนี้เพิ่มมาสัก สี่เท่าก็แล้วกัน อืมสี่เท่านะลองดูนิดนึงนะครับ
ถ้วยกาแฟเปล่าๆแล้วเราต้องคนด้วยนะเพื่อมีการเคลื่อนไหวสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ไปตัดต่อครับ
อ่าขอฟังนิดนึงนะครับ อืมเราขอเพิ่มความเร็วอีกครับ ห้าแล้วผมขอไปที่แปดเลย ประมาณนี้แล้วกัน
ไปถ่ายถ้ว
ดูนะได้ไหม
ยกาแฟเปล่าๆแล้วเราต้องคนด้วยนะเพื่อมีการเคลื่อนไหวสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ไปตัดต่อครับ
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก อืมโอเคเมื่อไปตัดต่อนะเราก็เพิ่มเข้ามาอีกครับนี่ครับหน้าจอผมอ่ะก็ค่อยทำไปทีละส่วนทีละส่วนครับ
ต่อมาเราก็มาเตรียมไฟล์ก่อนนะครับมาที่แอปรูปภาพ
อ่านี่ครับนี่ นี่ครับก็ทำการแบ่งฉากฟังเสียงนะครับค่อยๆเอาเสียงเป็นหลักนะครับตัดต่อเนี่ย
ครับต่อมาเราก็มาเตรียม
จะเห็นว่าผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยเห็นไหมระหว่าง
ครับต่อ
เรียกว่า cut to cut เลยครับ
มาเราก็มาเตรียมไฟล์ก่อนนะครับมา
ตัดชนตัดชนตัดชนไปเลย อืมเตรียมไฟล์เตรียมอะไรผมก็ว่าไปนะครับ ปึ๊บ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 
คลิปใหม่มาแล้วหนึ่งตัวนี่ครับ สามสิบเอ็ดวินะครับหลังจากนั้นนะครับไปที่แอป Edit นะครับทำการเจาะฉากหลังบนพื้นเขียวก่อนนะครับ
นี่ครับ
มาที่
นี่ครับ
Edit เพิ่มบวกเข้ามานะครับเลือก
อันนี้แบบละเอียดเลยนะผมสอนแบบละเอียดเลยเลยอันนี้นะ
ฉากเขียวขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ
อืม
ฉากเขียวนี้เราเตรียมไว้เองนะครับก็มาที่โปรเจกต์ครับเพิ่มคลิปที่เรา
นี่
นำเข้ามานะครับที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ่าดูนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมจะไปเร่งความเร็วตอนที่เรา export แค่นั้นนะครับ คือตัวเขาเรียกว่าเมนหลักนะครับของ การตัดต่อชุดนี้นะครับสอนตัดต่อชุดนี้คืออยากให้ทุกคนเนี่ยครับได้เห็นเลยครับว่าเฮ้ยกระบวนการตัดต่อเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้ยากนะครับนี่ผมจะ export นะครับ
Export ไปหนึ่งอันครับคลิก
หน้าตรงนี้ครับผมจะแบ่งฉากนะครับตรงนี้ผมก็จะมาขอปรับความเร็ว
ไปที่แอป Split
อ่าเดี๋ยวนะ
หลังจากนั้นให้เรา
อ่าตรงนี้ครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้อ่ะแบ่งฉากตรงนี้ผมจะปรับความเร็วเพิ่มนะครับ มาสักหน่อยสิ เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับดูสิ ความเร็วเหลือ หนึ่งจุดเก้า วิอ่ามันไม่เอาจะเอาแค่หนึ่งวิครับ ผมอยากได้หนึ่งวิสี่เท่าไปเลยอ่ะ หนึ่งจุดสอง พอได้ครับมาดูนะปึ๊บตึ๊ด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 
หลังจากนั้นให้เราไปที่แอป Spring เลยครับแล้วก็มาสร้างใหม่เลยครับแล้วก็เลือกคลิปเลยครับ
อ่าต่อเนื่องครับ อ่าดูนะผมจะสอนแบบนี้เลยครับไปเรื่อยๆไอ้ตรงนี้ปล่อยมันไหลไปครับปล่อยไหลไปนะครับ
ลบ จากเขียวก่อนเลยครับ
อืม ปึ๊บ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 นี่ครับ นะครับ จะให้เห็นปัญหาในการตัดต่อเลยครับ ตัดต่อแล้วเจอปัญหาอะไรแล้วแก้ไขยังไงนะ คลิปอาจจะดูยาวหน่อยครับ แต่ ผมว่ามีประโยชน์อะดูแล้วจะได้เห็นว่า อ๋อ ไอ้ที่เขาตัดต่อกันเนี่ย ไม่ได้ง่ายนะเว้ย แล้วมันก็ไม่ได้ยากนะ มาเรียนรู้ได้นะครับ
Export ไปเลยคร
อ่าแล้วผมก็ผม
ับรอสักครู่นะ ภาพต่อไปต้องทำการ Export ไปหนึ่งครั้ง
อ่า export เป็นหนึ่งครั้งครับ แค่นี้ ตึ๊ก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  อ่า แค่นี้ครับ ปึ๊บ นี่ครับ แค่นี้เลย ผมก็ลบส่วนท้ายออก ว่าความยาวของคลิปเท่าไหร่ สี่ ห้านาทีกว่าๆนะ ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตอน export
ง่ายไหมง่ายไหม
ครับ พูดว่าอะไร
นะครับจริงๆเสร็จแล้วนะ จริงเสร็จแล้วแต่ผมมองว่ามันยัง ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะเดี๋ยวทำเพิ่มเลยครับที่ว่า
อ่า ทำเพิ่มอีกครับ ยังไม่จบครับ ผมทำเพิ่มอีกนะ โอ้โห ยาวเลยครับ คราวนี้ผมทำยาวเลย อ่า นี่ครับ ให้สุดๆไปเลยครับ เนื้อหาเดียวนะ ให้ไปสุดๆเลย อืม ต่อครับ อันนี้ขอดูนิดหนึ่ง อ๋อ ตรงนี้บันทึกเสียงด้วย มีการบันทึกเสียงด้วย แล้วก็ มีอย่างนี้ด้วย อ่ะ พูดว่าไง ไม่มีคำพูดนะครับ ถ้าไม่มีคำพูดนะ เดี๋ยวผมฟังนิดนึงครับ
เอาไปใช้งานได้เลยครับ
อ่ะ แค่นี้ จึก ผมจะแบ่งฉากเลยครับ สำคัญคือเสียงครับ เสียงที่เราใช้ครับ ผมเอาเต็มไปเลย จึ๊บ นี่ครับ นี่พอ เสร็จแล้วผมก็เพิ่มมาครับ ปิดท้ายคลิปนะ เห็นไหม นี่ครับ
อาจารย์เปียกสอน
อืม
อาจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ
พอแบ่งฉากครับ ลบท้ายทิ้ง นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การตัดต่อด้วยแอป TikTok นะครับ ง่ายๆ ได้ตามนี้นะไปปรับใช้นะครับ หลังจากนั้นก็ ก็โพสต์ได้ตามปกตินะครับ จิ้มโพสต์ไปนี่เห็นไหม หน้าจออะไรปกอะไรพวกนี้มาครบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะโพสต์ต่อไปเลยนะครับ